พระเครื่ององค์ละสิบบาท โอ้ สิบบาทเอง
งานหดใช่พี่ว่างๆพี่ก็มานั่งเหมือนหนูก็ได้ พี่ใช่งานเหมือนงานมีแล้วก็แบบไม่เก็บเงินไงพอแบบโอ้โหต้อง
องค์ละสิบบาททุกองค์นะครับ อันนี้
เป็นเหมือนกันพี่หนูก็เป็น เป็นเป็นพี่ว่างๆ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย คัดเอา
สีไลมันสีไลแล้วพี่
แต่ก็มีดีๆเยอะนะครับ อืม
ว่างๆก็บอกก็มาปล่อย
หลังเจดีย์
ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเยอะเนี่ยมา แล้วแล้วตอนนี้สบายชีวิตชิวๆ slow life
หลวงปู่ทวดวัดปราสาทก็มีนะครับนี่ องค์สิบบาทเอง วัดปราสาทบุญญาวาส เนื้อผงขาว เนื้อผงสีขาว
ไม่มีงาน
เนื้อขาว
งานอะไรก็ลดเงินเดือนก็ลด
องค์นี้เป็นพระอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น
วินเทจพี่จะพี่น่าจะขายดีพวกของแนววิน
สมเด็จ พระสมเด็จ
ดูได้
ครับพี่ นี่องค์นี้ก็สวยสิบบาท คุ้มค่าคุ้มราคา ได้หนึ่งองค์แล้วสิบบาท
จะมีสี่ตัวเนี่ยตัวนี้ร้อยเดียว
ชูชก นี่ อันนี้ได้อีกหนึ่งองค์ อนุสรณ์แห่งชาติ อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับองค์นี้ นี่องค์ละสิบบาท นี่พระรอด ย่อยๆครับสิบบาท ดีกว่าไปหา เช่าพระแพงๆ นี่สิบบาท พระพุทธ หลวงพ่อเจริญกไลทอง ปีสามสองนะครับนี่ นี่ก็สวยเนี่ย องค์สิบบาทเอง ชบูรณ์ นี่สิบบาทมีหลวงพ่อปานด้วย หลังยัน โอเคนะครับวันนี้พลภูมิยาวขอตัวลาทุกท่านแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวยๆทั้งนั้นเลย